วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย และประเมินสถานการณ์น้ำท่าในพื้นที่ลุ่มต่ำ เทศบาลนครอุบลราชธานี และเทศบาลเมืองวารินชำราบ พร้อมด้วยนายสมเพชรสร้อยศักดิ์คู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาสง่างาม หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและคณะทำงาน โดยได้พบปะให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราชหนึ่ง ชุมชนวังแดงที่เสี่ยงต่อผลกระทบจากอุทกภัย จากระดับน้ำเอ่อล้นตลิ่ง จากอิทธิพลร่องมรสุมกำลังแรงทำให้มีปริมาณฝนตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และบริเวณพื้นที่จังหวัดทางตอนเหนือของจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นไป ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นในระยะนี้ และจากนั้นเดินทางไปที่สถานีมาตรวัดระดับน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และบริเวณประตูระบายน้ำวัดเสนาวงศ์ เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำพร้อมทั้งมอบหมายสั่งการให้ท้องถิ่นและอำเภอได้ติดตามสถานการณ์และแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำให้ได้รับทราบข้อมูลอย่างใกล้ชิด เตรียมความพร้อมในการอพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันท่วงที หากเกิดสถานการณ์ให้ดำเนินการตามแผนการอพยพและการดูแลประชาชนผู้ประสบภัยและหากเกินกำลังขอให้ประสานขอรับการสนับสนุนจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็ว
ก็อยู่ในช่วงที่เราได้ติดตามสถานการณ์นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยมีฝนตกในพื้นที่ของทางจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ทางศรีสะเกษก็ส่งผลให้ลำน้ำยังนะครับ มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ได้ไหลมา ลงสู่เป็นลำน้ำชีแม่น้ำชีนะครับ แล้วก็มาสู่แม่น้ำมูล ก็มีส่งผลให้ระดับน้ำแม่น้ำมูลสูงขึ้นนะครับ อย่างต่อเนื่องมาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็ตอนเช้าก็ ประมาณร้อย ร้อยสิบเมตรรทกปัจจุบันก็ประมาณร้อย ร้อยสิบจุดหนึ่งศูนย์นะครับ ที่ทางชลประทานได้นำเรียนนะครับ ก็ในระดับที่จะต้องเฝ้าระวังคือประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตรรทกนะครับ ซึ่งทางชลประทานก็ได้แจ้งว่าในระดับนี้ที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่เราจะต้องขึ้นธงเหลืองแล้ว ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เมตรรทกครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ไปที่ชุมชนเบญจมมหาราชหนึ่งหรือชุมชนบางแดงนะครับ ที่ชุมชนนั้นก็จะมี พี่น้องประชาชนอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ครัวเรือนนะครับก็ มีสถานการณ์ที่มีน้ำท่วมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังท่วมไม่มากนักนะครับแต่ว่าก็คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นต้อง แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็จะมีความจำเป็นต้องอพยพ พี่น้องประชาชนอาจจะประมาณสักห้าครัวเรือนถึงสิบครัวเรือนนะครับแล้วก็ในส่วนราชการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทางปภทางอำเภอนะครับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางเทศเทศบาลนะครับ ทางปภเขตสิบสามรวมทั้งวันนี้ก็ได้แจ้งไปที่ มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองครับแล้วก็ หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ได้ เตรียมพร้อมนะครับในการที่จะอพยพพี่น้องประชาชนถ้ามีความจำเป็นนะครับแล้วก็ทางเทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็มีความพร้อมในการที่จะได้เตรียมเต็นท์สำหรับเป็นจุดอพยพพี่น้องประชาชนครับเมื่อสักเมื่อเมื่อสักครู่ก็ได้ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ชุมชนเบญจมมหาราชหนึ่งหรือชุมชนบางแดงครับก็ จากที่ได้พูดคุยกับชลประทานครับก็คือว่าถ้าสถานการณ์น้ำนะครับ ถ้าสถานการณ์ฝนนะครับไม่ไม่ได้มีพายุนะครับหรือว่าร่องมรสุมอะไรเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะมีผลกระทบ ในชุมชนที่เป็นชุมชนลุ่มต่ำนะครับ ที่ที่มีพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้เตรียมการในการที่จะดูแลในการช่วยเหลือแล้วครับขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทางเว็บไซต์นะครับ ของทางปภนะครับหรือว่าถ้าหากมีสถานการณ์นะปัญหาก็ติดต่อทางท้องถิ่น นะครับในพื้นที่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนคร อุบลราชธานีหรือว่าทาง อบจนะครับหรือว่าติดต่อปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ